เราเพาะต้นกล้าจากต้นเล็กจนเติบโตไปเป็นส่วนหนึ่งของป่าใหญ่ ด้วยหลักสูตรที่มีการออกแบบมาจาก Yamaha Music Foundation ประเทศญี่ปุ่น ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะได้รับมาตรฐานเดียวกันกับระดับสากลโลก ด้วยความเข้าใจในการถ่ายทอดทักษะการเล่นไวโอลินสำหรับเด็ก หลักสูตรไวโอลินจึงได้มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนใน 1 ชั่วโมง ให้ครอบคลุมในเนื้อหาทักษะทางดนตรี โดยใช้หลักการในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนที่เรียกว่า Sound Before Sign หรือว่าเสียงก่อนสัญลักษณ์ โดยเริ่มจากการให้เด็กได้ฟังเสียงที่ดี เพื่อให้เด็กรู้จักและจดจำเสียงที่ถูกต้อง เพื่อนำไปสู่การปูพื้นฐาน ด้านทักษะการเล่นที่ดีในลำดับต่อไป ตลอดจนการฝึกทักษะการอ่าน การเขียนโน้ต โดยมีการสอดแทรกเนื้อหาต่างๆ เช่น การเล่นบันไดเสียง แบบฝึกหัดเนื้อหาทฤษฎีดนตรี และประวัติดนตรี เพื่อให้เด็กได้มีพื้นฐานดนตรีที่ดี เนื้อหาครบถ้วน นำไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือการสร้างสรรค์ผลงานดนตรี ผู้เรียนจะได้สัมผัสกับการเล่นบทเพลงในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น บทเพลงคลาสสิก บทเพลงป๊อป บทเพลงแจ๊ส และบทเพลงพื้นเมือง การเล่นบทเพลงต่างๆ ประกอบกับ backing track หรือดนตรีประกอบที่ไพเราะ โดยการบันทึกเสียงจากเครื่องดนตรีจริง ตลอดจนการสร้างสรรค์ดนตรีในสไตล์ต่างๆ เพื่อเพิ่มสีสันกับการเล่น และดึงดูดการฝึกซ้อม ให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ทั้งผู้เล่นและผู้ฟัง
หลักสูตรไวโอลินแบ่งเป็น 3 ระดับนะคะ ก็คือระดับชั้นต้น ระดับชั้นกลาง แล้วก็ระดับชั้นสูงค่ะ โดยเราจะเริ่มจาก ท่าทางการปูพื้นฐานที่ถูกต้องคือ posture ท่าทางการเล่นของเด็กนะคะ รวมถึง จนกระทั่งเทคนิคต่างๆนะคะ แล้วก็ในระดับชั้นต้นเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการควบคุมคันชัก หรือว่าแขนขวาเพื่อสร้าง โทนหรือว่าคุณภาพเสียงที่ดี แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเราจะเน้นเรื่องของการควบคุม intonation คือการควบคุมระดับเสียงที่แม่นยำค่ะ เรามีการจัดกิจกรรมตั้งแต่คอนเสิร์ตทุกๆ 3 เดือนนะคะ เรามีการสอบนะคะวัดมาตรฐาน ซึ่งเราได้รับมาตรฐานจากการประเมินผลจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้เรายังมีการแข่งขัน YTMF นะคะ คือ Yamaha Thailand Music Festival ที่จะจัดขึ้นทุกๆปี แล้วก็ยังมีเรื่องของ Music Camp นะคะ ในช่วงประมาณปิดเทอมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเรียนเครื่องดนตรีประเภทไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีดสีตีเป่านะคะ ดนตรีก็ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กหลาย ๆ ด้าน ตั้งแต่ด้านของจิตใจอารมณ์สังคม แล้วก็สติปัญญาครบทุกด้านเลยนะคะ
เสียงดนตรีสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับผู้คนเหล่านี้ได้ สร้างมิตรภาพให้กับเรา สร้างสังคมที่มีแต่ความสุข สร้างโลกที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและการแบ่งปัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในครอบครัว มันคือความสุขที่บอกเล่าด้วยภาพ ก็ยังไม่ชัดเท่ากับคุณได้ลองมาสัมผัสมันด้วยตัวเอง เราพร้อมที่จะยืนเคียงข้าง และสร้างความสุขไปพร้อมกัน